มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่รอบนี้ Pepe จะขึ้นแรงนะ เพราะว่ามันตาม Bitcoin นะครับ ฉะนั้น เราพอได้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ พาเวลนะครับ speak เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หรือ อ่า ทำการพูดแหละนะครับ ฉะนั้น เราพอรู้ทิศทางแล้วของสินทรัพย์นะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
คอยมูล
อีเวนต์พิเศษ เอ พี อาร์ ปรับถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนสำหรับผู้ที่ฝาก บี จี บี ก็จะได้รับสิทธิพิเศษถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นี่คืออีเวนต์ใหญ่ของ ท่านใดที่สนใจเพียงซื้อเหรียญ บี จี บี แล้วก็ฝากกับกระดาน Bitget ก็จะได้รับสิทธิพิเศษทันที ด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญทั้ง Baby Doge แล้วก็ Shiba แล้วก็ Pepe นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ คำแถลงการของ พาเวล นะครับ ได้ข้อสรุปอย่างนี้ว่าจะมีการขึ้นดอกไปอีกสองครั้ง นะครับ คือ อ่าในเดือนกรกฎาคมนะครับ สิงหาคมไม่มีเราก็กันยานะครับ เราก็จะตบท้ายอีกปลายปี นะครับ ที่ยังต้องรอดูต่อไปนะว่าจะมีการขึ้นหรือเปล่า ยังไม่ได้ชัวร์อะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เอาแหละนะครับ ในเมื่อ อ่ากลางปีนี้ เราจะมีโอกาสเพียงหนึ่งครั้ง เท่านั้นนะครับ คือในเดือน มิถุนายนปลายเดือนนี้จนถึงกลางเดือนกรกฎาคมหรือปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ ที่จะเป็นช่วงเหรียญของฝั่งอเมริกาและก็ทาง Bitcoin จะวิ่งนะครับ เหรียญของฝั่งอเมริกาก็คือเหรียญที่ไม่ได้โดนฟ้องอ่ะ นะครับ ก็อย่างเช่น อี ที เอช ชิป Pepe FLOKI นะครับ เหรียญทางฝั่งทาง Coinbase นะครับ กระดานของ Coinbase อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่โดน นะครับ คือเหรียญเหล่านี้แน่นอนนะครับว่า ในกลางปีนี้ในช่วงเวลานี้ก่อนที่จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ย สรุปพอสรุปได้นะครับว่า อาจจะแรง นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกเหรียญแต่มีโอกาสแรงสูง นะครับ เพราะเขาต้องปั๊มเหรียญในในเครือข่ายของเขานะครับ ให้อัดขึ้นมาให้เป็น Market Cap ต้นๆ เพื่อจะกำจัดคู่แข่งอย่าง เอ ดี เอ อย่าง Luna Classic นะครับ อย่าง เหรียญอย่าง Dot นะ Polkadot นะครับ แล้วก็อีกหลายๆเหรียญนะ นะครับ เขาก็ต้องกำจัดคู่แข่งออกไปนะครับ แล้วก็ดันเหรียญในเครือข่ายของเขามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิปก็มีโบนเนาะ เราก็มีลีสนะครับ มีหลายๆเหรียญเลย นะครับ ซึ่ง คู่แข่งในวันนี้นะครับ หลักๆของชิบะก็จะเป็น Baby Doge เนี่ยแหละ Baby Doge นะครับ จดทะเบียนใน Seto อี เอ็กซ์ นะครับ กระดานแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิตอลของดูไบนะครับ ประกาศรายชื่อ Baby Doge Coin เป็นเรียบร้อยนะครับ เราก็ Dogecoin ก็ อ่า Baby Doge ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งเนาะสำหรับ Dogecoin ก็กับชิบะนะครับ แต่ก็มี มีมีตัวช่วยนะนะครับ นั่นก็คือเหรียญของ บี เอ็น บี นะครับ แล้วก็เหรียญ ของ อี ที เอช นะครับ เพราะตอนนี้ ทาง คู่เทรดเนี่ยนะครับ ที่เขาจับคู่ในกระดาน เซโต อี เอ็กซ์ เนี่ยเขาเอาทาง อี ที เอช ด้วยนะครับ หรือ อี อาร์ ซี สองสิบ นะครับ จับคู่กับ Tether นะครับ ข้อมูลก็ใน Coin Market Cap นะครับ ซึ่ง Baby Doge เนี่ยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ มูลค่าเพิ่มถึง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันโทเค็นก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตัว หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม ดอลลาร์นะครับ ซึ่งต่ำกว่าไม่น่าเชื่อเพราะว่าตัวอื่นขยับไปแล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ขยับนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า บี เอ็น บี ด้วย นะครับ มูลค่าการตลาดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหกจุดสอง ล้านดอลลาร์ ปริมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามหก ล้านดอลลาร์ใน ในตัวนี้นะครับ ฉะนั้นการเคลื่อนไหวของ เซโต นะครับ อ่า เซโต อี เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ Baby Doge เนี่ย อ่า ชิงตลาดทางตะวันออกกลางก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะขึ้นไป Coinbase อะไรเลยตอนนี้ อ่า เหรียญน่ะนะครับ มันมี การแบ่งโซนกันแล้วนะครับ ฉะนั้น Baby Doge จะต้องทำการตลาดให้ดีนะครับ ว่าถ้าเกิดเขาอยู่ฝั่ง บี เอ็น บี แล้วเขาอ่ะจะทำเหรียญออกมานะครับ ให้ เหรียญของ Baby Doge เนี่ย มันมีการ การวางตลาดที่ดีกว่านี้นะครับ ไม่งั้นถ้าทำไปเรื่อยแล้ว เดี๋ยวจะโดนตบหัวเละ อ่ะ ต่อมานะครับ เรามาดูฝั่งของ Doge มั่งนะครับ การเคลื่อนไหวของ Doge เป็นยังไง ทำไมผมต้องทำข่าวนี้นะครับ Doge มีผลกับชิป มีผลกับ Baby Doge มีผลต่อ FLOKI และก็ Pepe ด้วยนะครับ ฉะนั้น ถือว่า Dogecoin เป็น เป็นปัจจัยสำคัญละกันสำหรับเหรียญมีมนะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้น แรงอย่างที่ทุกคนคิดเนาะ เพราะว่า อเมริกาเขา เขามี stable coin ของเขาแล้วนะครับ ฉะนั้น Doge เนี่ย ถ้าเกิดจะวางตัวเป็น stable coin ผมว่ายากนะ ณ ขณะนี้นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่า อ่า อีลอน มัสก์เนี่ยจะเปลี่ยนแนวทางการตลาดหรือไม่นะครับ หรือเป็นแบบไหนนะ เอาแหละนะครับ เขาดูกรอบ สาม วันนะครับ เกี่ยวกับ Dogecoin และ อาร์ เอส ไอ ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนราคาของ Dogecoin ก็ได้ลดลง ภายใต้แนวต้านนะครับ จากมากไปน้อยไม่นานมานี้นะครับ ฉะนั้นทำให้เกิดการปฏิเสธนะครับ ราคาคือไม่สามารถไปต่อได้วันที่ สิบ มิถุนายน แม้ว่าราคาดอชจะมีการดีดตัวขึ้นในภายหลังนะครับ แต่ก็ยังมีการซื้อขายต่ำกว่าจุด นะครับ แนวต้านที่สร้างที่ที่วางเอาไว้คือ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ดอลลาร์นะครับ และแนวต้าน นะครับ ที่เป็นวงกลมสีแดง ดังนั้นแนวโน้มจึงถือว่าเป็นขาลงนะครับ กว่าราคาจะทะลุกรอบนั่นเองนะครับ คือแนวโน้มตอนนี้ ดอทยังไงก็เป็นขาลงนะครับ ควบคู่ไปกับเส้นแนวต้านของ อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็เป็นขาลงนะครับ และยังมีเส้นแนวโน้มขาลงที่เป็นสีแดง ฉะนั้นแนวโน้มจึงถือว่าเป็นขาลงจนกว่าราคาจะทะลุกรอบ หากเกิดการปฏิเสธอีกครั้ง ราคาเนี่ยอาจจะลงไปแนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์นะครับ ถ้ากรณีที่ Bitcoin มีการถล่มนะนะครับ ราคาน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นแนวต้านถัดไปนะครับ ข้อมูลนี้มาจาก ดอท คู่เทรด ยู เอส ดี ที จาก TradingView ก็บอกว่าแนวต้านของ ดอท คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสาม ถ้าผ่านตรงนี้ได้ ก็อาจจะทำให้เหรียญมีม กระหึ่มกึมกึมนะครับ คือพุ่งไปต่อแน่นอน นะ ก็อยู่ที่โมเมนตัมของ ดอท แล้ว ดอท จะสร้างโมเมนตัมตรงนี้ ให้สำหรับ ผู้เล่นได้ยังไงนะครับ ต้องดูกันต่อไป อ่านะครับ เรามาดูข่าวของ FLOKI ก่อนที่จะเข้าชิบะที่จะเป็นเหรียญสุดท้ายนะครับ แล้วก็ตบด้วย Pepe แล้วกันเนาะ เพราะ Pepe จริงๆไม่มีข่าว แต่ว่า ผมอยากเสริมตัวเนี้ย ให้ทุกคนนะครับ ลองฟังดูแล้วพิจารณาดูว่า กลางปีนี้จะเป็น Pepe หรือ FLOKI กันแน่ นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะ เอาแหละนะครับ อันเนี้ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ WooX นะครับ ก็สะกดด้วย อ่า W O O นะครับ X นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ Woo Network นะครับ ให้การบริการเรื่องของ CeFi นะครับ โดยเฉพาะในการแลกเปลี่ยนซื้อขายมี ค่าธรรมเนียมต่ำและมีสภาพคล่องสูง ดังนั้นนะครับ รายชื่อ FLOKI เนี่ยก็จัดในการเทรดฟิวเจอร์ได้นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มความเสี่ยง นะครับ เราก็ leverage ในตลาดนะครับ สภาพคล่องของ FLOKI ก็เกิดการนำไปใช้ด้วยเพราะว่าเขาจะเปิดพวก Margin นะครับ ในการกู้ยืมเอา FLOKI เนี่ยไปแลกกับ ยู เอส ดี ที ได้นะครับ ฉะนั้นต้นเดือน FLOKI ได้จดทะเบียนใหม่บน Bitci นะครับ ในกระดานแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิตอลของตุรกีนะครับ และมีลูกค้าที่อยู่ใน User เนี่ยของตุรกีมากกว่า ห้า ล้านราย ในขณะที่ FLOKI มีการขยายการเข้าสู่ตลาดใหม่ การจดทะเบียนใน Bitci นะครับ ก็ยังคงเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำหรับชาวตุรกีก็จะสามารถซื้อ FLOKI ได้โดยตรงนะครับ ในเงิน อ่า เงิน ลีลานะครับของตุรกีนั่นเอง นะครับ ก็ ตอนนี้ FLOKI ก็ทำการบุกตลาดพวก Binance Pay เป็นเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เราก็ FLOKI สามารถซื้อสินค้าบน อ่า AliExpress ได้นะครับ ก็คือเป็น Marketplace นะครับของฮ่องกงนะครับ เป็นพวกเว็บไซต์ออนไลน์แบบคล้ายๆกับ FLOKI แหละ แต่จะเป็นกลุ่มของตลาดฮ่องกงนะครับ ฉะนั้น ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่ FLOKI เนี่ยถ้า ใช้กระแสของฮ่องกงหรือจีนจริงๆ ก็คงจะต้องเป็นปลายปีนะครับ แล้วก็ Pepe เนี่ยอาจจะเป็นกลางปีเนาะ เพราะตอนนี้ ถ้าถามว่าเหรียญมีมอะไรที่ตามบิตคอยจริงๆ ต้องถามว่า นั่นก็คือ Pepe นะครับ ร่วงก็ร่วงตามบิตคอยแล้วก็ร่วงมากกว่าด้วย พอเวลาบิตคอยฟื้นดีไม่ดี ถ้าเจอแรงกาวนะครับ Pepe วิ่งไปต่อแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่า รอบนี้ Pepe จะไปเท่าไหร่ ส่วนตัวผม Pepe จะมีโอกาสขึ้นไปสู้กับชิบะได้ไหมนะครับ ผมก็ตอบว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะตอนนี้อเมริกาเขาจะดันเหรียญของเขาขึ้น นะครับ รวมถึง Pepe เนี่ย เคยมีข่าวลือนะครับ หรือ rumor เนี่ย ว่าวาฬของ BlackRock เนี่ยเป็นคนถือ Pepe ไว้ส่วนหนึ่งด้วย นะครับ ตรงนี้ก็น่าดูเหมือนกัน อ่ะเรามาดูข่าวของชิบะก่อนนะครับ ก็มีหลายข่าวเลยนะครับ นั่นก็คือ ข่าวแรกคือ Puppy Scan นะครับ ตัวนี้ ก็ให้เห็นถึงจำนวนธุรกรรมนะครับ ก็คือมี แหล่งในการตรวจสอบ นะครับของธุรกรรมต่างๆนะครับ ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย คนที่อยู่ในระบบนิเวศของเขาเนี่ยเกินประมาณ ยี่สิบ ล้าน นะครับ และระบบนิเวศถึงประมาณ หนึ่ง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บล็อกนะครับ โดยขณะนี้ บล็อกนะครับเฉลี่ยด้วยความเร็วประมาณ ห้าจุดหนึ่ง วินาที นะครับ แล้วก็ SHIBA INU นะครับ ก็มีกระเป๋าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ใน Poppy Scan ก็ทำให้เห็นว่าตอนนี้ มีคนเข้ามาเล่นชิบะ แต่ส่วนตัวนะครับ ชิบะจะมีการปั๊มไหมก็เป็นไปได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่า น่าจะไปราคาหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วชิบะเนี่ยจะดันเหรียญ ตัวเล็กๆของเขาขึ้นนะครับ อย่าง Leash กับ Bone นะครับ น่าสนใจสองเหรียญนี้ มาข่าวต่อมานะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับราคาของชิบะนะครับ ตอนนี้ชิบะแซงนะอันดับของ เอ แวก อะไรไปแล้วนะครับ ใน Crypto Basic เขาก็มีการให้รายละเอียดนะครับ CoinGecko ต่างๆนะครับ ตอนนี้มูลค่าชิบะ สี่พัน ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ได้รับแรงผลักดันแนวโน้มเนาะ จากการที่ไม่โดนฟ้องนั่นเอง ฉะนั้นเขาบอกว่าตรงนี้ชิบะจะทิ้ง ศูนย์ได้หรือไม่ คือไปที่ศูนย์ สี่ตัวอีกรอบ ผมว่าเป็นไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยกันว่าตอนนี้ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แต่ส่วนตัวผม ไปได้แน่นอนนะครับ แต่เพียงแต่ตอนนี้เรื่องของ อ่าตัวของ อ่าวานเนี่ยเขาเล่นทางฝั่งของ บี ที ซี มากกว่านะครับชิบะก็ต้องรอไปนะครับแต่ดีที่สุดคือ Pepe นะ ตาม Bitcoin แบบไม่มีเงื่อนไขและล่วงตาม Bitcoin และยิ่งกว่าล่วงนะครับตาม Bitcoin เนี่ยอย่างไม่มีเงื่อนไขเหมือนกัน อ่ะนะครับมาข่าวต่อไปนะครับตอนนี้มีคนขาดทุนชิบะเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับและล่าสุด SHIBA INU ก็ อ่ามีคนที่ได้กำไรอยู่นะครับคือซื้อตั้งแต่ ก้นของราคาตอนที่ Binance ปะทะกับ เซก นะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านชิปนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็นักลงทุนก็ตะลึงนะชุมชนนะครับเห็นแล้วว่าแนวต้านของชิบะคือ ศูนย์จุดศูนย์ ห้า ตัว เจ็ดพัน นะครับหลายคนบอกเอ้ย เมื่อประมาณวันที่แล้วนะครับบอกชิบะเนี่ย sideway down นะคือไปต่อไม่ได้แต่ไม่ใช่นะครับ คือชิบะก็ตาม Bitcoin เหมือนกันตอนนี้นะครับแล้วก็ Bitcoin พอเวลา Bitcoin ทรงมันเริ่มดีขึ้น นะครับโมเมนตัมมันดีขึ้นชิบะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าในระยะกลางหรือระยะยาวเนี่ยเอาแค่ระยะกลางนะครับ ชิบะเนี่ย อ่า Bitcoin เนี่ยจะรักษาทรงได้ไหม นะครับทรงเป็นขาขึ้น นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูเหมือนกันว่า รอบกลางปีนี้ วานจะปั้นชิบะหรือเปล่า แต่ส่วนตัวของผมผมว่า Pepe นะครับ ข่าวต่อมานะครับมี indicator อันหนึ่งที่ชื่อว่า ไอ โอ เอ็ม นะเป็นตัวย่อเขาเรียกว่า in out of the money นะครับแล้วก็ข้อมูลของ into the box นะครับเขาให้มุมมองของ SHIBA INU นะ นะครับในปัจจุบันเนี่ย อ่าเขาก็บ่งชี้ไอตัวของโทเค็นเนี่ยนะครับก็การถือครองอยู่ ที่ใดๆนะครับและระบุ ต้นทุนเฉลี่ยที่ได้รับของโทเค็นเหล่านั้นนะครับและเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันหากราคาปัจจุบันสูงกว่าต้นทุนเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ นั่นนะครับจะถือว่าเป็นเงินในทางกลับกัน หากราคาปัจจุบันนะครับต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ยที่อยู่เงินก็หมดนะครับตอนนี้ ชิบะเหลือประมาณสี่ล้านล้านชิปนะครับจะถึงระดับราคาพื้นฐานคือ ศูนย์จุดศูนย์ สี่ ตัวนะครับฉะนั้น into the block เนี่ยในปัจจุบันนะครับผู้ถือชิปเนี่ยอยู่ที่บวกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับปัจจุบัน ฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้นะครับแสดงถึงแรงขายนะครับหรือแรงซื้อที่อาจเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของราคานะครับอย่างไรก็ตามการเดินไปยังเกณฑ์นะครับราคาถัดไปของ SHIBA INU คือต้องผ่านให้ได้คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน อ้าว ห้า ตัว แปดพัน นะครับและอาจไม่ราบรื่นเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าราคาก็ยังไม่ได้กระดิกอะไรเลยนะครับและปัจจุบันชิปนะครับประมาณ สิบห้า ล้านล้านนะครับซื้อขายกันโดยขาดทุนด้วยมีอีกในหนึ่งนะครับคือเหล่าโทเค็นที่ถูกซื้อในราคาที่สูงกว่าระดับราคาปัจจุบันตอนที่ อ่าไม่เกิดเรื่องนะครับ เสกกับ Binance เนี่ยทุก เอ่อทุกคนได้กำไรหมดแล้ว พอมาเจอตรงนี้นะครับ หลายคนขาดทุนก็เลยทำให้ ไม่สามารถที่จะมีความมั่นใจว่าชิบะจะไปต่อหรือเปล่า ยกเว้นวาฬหัวทุยหรือวาฬตัวใหญ่ จะปั๊มราคานั่นเองนะครับ ก็ต้องเอาชนะกำแพงนี้ไปให้ได้ ทะยานขึ้นไปให้ได้นะครับ เนี่ยแหละเป็นส่วนที่สำคัญ เขาบอกว่า bearish grip นะครับ อ่อนตัวลงเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสุดท้าย ก็แสดงว่าชิบะมีการฟื้นตัวนะครับ ฉะนั้นชิบะดิ้นรนในการทำลายแนวต้านที่ประมาณ แปดพัน ให้ได้ นะครับ แล้วก็มีการทดสอบแล้วก็สนับสนุนราคา การเผาไหม้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ คือช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนซื้อนะครับ ฉะนั้นการเพิ่มขึ้นเนี่ย ธรรมดาเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ยวันเนี่ยเป็นร้อยนะครับ แปลว่าตอนนี้ไม่มีคนซื้อจริงๆ คนไปเล่น บิตคอยน์ กันเยอะนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะ ว่าราคาของ SHIBA INU เท่าไหร่ นะครับ โอเคนะครับ ข้อมูลโดยวันนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรนะ ก็ถือว่าเป็น อ่า ไทม์ไลน์ที่ดีแล้วกันนะครับ ก็ลุ้นนะ เรามีเวลาแค่เดือน วาฬจะปั๊มชิบะหรือไม่ ส่วนตัวผม ผมไม่มาย นะครับ ผมคิดว่า อ่า เขาต้องปั๊มเหรียญเล็กก่อน นะครับ ที่มา Market Cap แรงท้ายอย่าง FLOKI อย่าง Pepe อย่าง Bone อย่าง Leash นะครับ ที่เป็นเหรียญของฝั่งอเมริกาจริงๆ ที่เป็น เหรียญ altcoin นะ นะครับ เราก็จะมีหลายตัวเลย ก็ต้องติดตามกันต่อไปแหละ ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือหลายกลุ่ม เราก็มีกลุ่มชิป Pepe Baby Doge นะครับ Dogecoin เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ